มาถึงห้องพักของพิมที่เชียงใหม่แล้วนะคะ พิมพักที่ Oasis Resort and Spa นะคะ จะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้ค่ะ จะเป็นห้องที่ใหญ่มากห้องนี้เนี่ย เข้าใจว่าที่จองมาเนี่ยเป็นห้อง Deluxe Suite นะคะ มองเข้ามาข้างในตรงนี้เดินเข้ามาถึงอย่างแรกเลยนะคะ จะเห็นเป็นโซฟา แล้วก็มี Welcome fruit นะคะ มีผลไม้ให้จานใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ทางไปทางด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นแบบระเบียง สามารถแบบนั่งกินข้าวเช้า หรือว่านั่งดื่มกาแฟตอนเช้าอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็จริงๆสามารถจะแบบว่ามีแบบประตูที่เป็นบานมุงลวดด้วยนะคะ คือปิดบานมุงลวดแทนก็ได้ แล้วก็ไปนั่งแทนที่จะเปิดแอร์ในห้องก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศเย็นมากแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโต๊ะทำงาน ก็มีไฟใหญ่ๆสวยงาม แน่นอน โอ้โห เตียงนะคะ น่านอนมาก เมื่อกี้ทิ้งตัวเป็นหนึ่งทีแล้วนะคะ พิมชอบเจ้าตรงหัวเตียงนี้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันทำมาจากผ้าอะไรแบบนี้นะ มันดูสวยงามอลังการนะคะ แล้วก็ชอบ <laughs> อันนี้มากเลย วันนี้มาเอาคุณสามีนะคะ เขาจัดให้เป็นรูปหงส์นะคะ แล้วก็แบบมี greeting card นะคะ ว่าสวัสดีคุณพิมพ์อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นนี้ปุ๊บหันมาทางด้านนี้นะคะ จากเตียง ปุ๊บมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็น ที่แต่งตัวนะคะ จะเป็น dresser ที่แต่งตัวแล้วก็มีที่วางกระเป๋านะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมินิบาร์เป็น ตู้เสื้อผ้า ในตู้เสื้อผ้าก็เรียกว่า standard เหมือนโรงแรม 5 ดาวทั่วไปเลยนะคะ คือจะมีตู้เซฟ แล้วก็มี bathrobe ให้นะคะ แล้วก็มีรองเท้าแตะ ซึ่งใส่อยู่แล้วนะตอนนี้นะคะ ใส่อยู่แล้ว เดินเข้าไปอีกนะคะ ทะลุเข้าไปอีกเปิดมาปุ๊บตรงนี้เห็นเลยนะคะ อ่างอาบน้ำนะคะอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ นั่งได้2คนก็ได้นะ ถ้าตัวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็น rain shower นะคะ ห้องน้ำสวยงามมาก แล้วก็แน่นอนโถส้วม <laughs> สิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้าเนี่ยจะมีทั้งหมด2อ่างนะคะ คือเรียกว่าตอนเช้าก็ไม่ต้องแยกกันนะคะ อะไรประมาณแบบนี้ แล้วก็สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ใน Oasis เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของคินนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง แบรนด์ที่เป็นตัวสปาเองนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็มีชุด นี้ให้ด้วยเป็น เขาเรียก amenities นะคะ พวกของใช้ในห้องน้ำทั้งหลายใส่แบบนี้มาให้ ชอบที่แบบว่าเขาจะมีดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ ตกแต่งตลอดแทบทุกจุดเลยเห็นไหมมีตลอดนะคะ แล้วก็โปรดสังเกตว่าผ้าขนหนูเขานะคะ เป็นแบบ หนานุ่มแล้วก็ขาวขาวขาวจริงนะ ไม่ได้ขาว <laughs> ขาวกระดำกระด่างอะไรประมาณนี้นะคะ ขอเข้าไปดูซิ product ที่อยู่ในนี้ ใช่ใช่เขาบอกเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเกิดเป็นที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะ product จะเป็นเซ็ตโกนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ไหม เขียนชัดเจนนะคะ Oasis บ้านแสนดอยสปารีสอร์ทนะคะ ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของโรงแรมที่พิมมาพักที่เชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าเข้ามาถึงในห้องปุ๊บประทับใจมากเลยนะคะ คือห้องมันใหญ่มาก อลังการสวยงามมากนะคะ ไม่เคยไปพักโรงแรมที่ไหนที่ห้องใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยจะบอกว่าใหญ่กว่าคอนโดที่อยู่ที่กรุงเทพซะอีกนะคะนี่ให้เห็นภาพถอยหลังชัดๆกันอีกทีนะคะ ถ้าเกิดมองจากตรงมุม ของห้องมีทีวีด้วยนะ เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะทีวีไม่มีหรือเปล่ามีนะคะ โซฟาตรงนี้ ทีวีอยู่ตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่พิมจะโดดทิ้งตัวลงบนเตียงเพื่อพักผ่อนตอนบ่ายนี้แล้วนะคะ ทานข้าวเที่ยงมาก็อิ่มเต็มที่เลย เอาละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ